ยุทธการปราบเชื้อโรค ในเมืองที่ดูสงบสุขมีเพียงเด็กๆเท่านั้นที่มองเห็น เงาแห่งโรคภัยอันน่ากลัวที่ล่องลอยอยู่ทั่วไป ผู้ใหญ่ต่างใช้ชีวิตโดยไม่รู้ตัว แต่สำหรับปั้นหัวหน้ากลุ่มเด็กผู้กล้า เขารู้สึกได้ว่ามหันตภัยร้ายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็สาดส่องลงมาห่อหุ้มร่างของปั้นและมีนา เพื่อนสาวคนสนิททั้งสอง ถูกดูดเข้าไปในประตูมิติที่เปิดออกกลางอากาศ นำพาพวกเขาไปสู่การผจญภัยที่ไม่คาดฝัน พวกเขามาถึงอาณาจักรสะอาด ดินแดนที่ทุกสิ่งเปล่งประกายสดใส ที่นั่นพวกเขาได้พบกับลูก้าและมะปราง เด็กอีกสองคนที่ถูกเลือกมาเช่นกัน เทพผู้พิทักษ์แห่งความสะอาดได้ปรากฏกายขึ้น และมอบอาวุธวิเศษให้แก่พวกเขาเพื่อต่อสู้กับเชื้อร้าย กองทัพแบคทีเรียดำบุกโจมตีสนามเด็กเล่นในอาณาจักรสะอาดเป็นที่แรก ปั้นกาง โล่ฟองสบู่ ออกป้องกันการโจมตี ขณะที่มีนาใช้ดาบแอลกอฮอล์เจลฟาดฟันเหล่าเชื้อร้ายจนสลายไปในพริบตา นี่คือบทเรียนแรกของการล้างมือให้สะอาด ไม่นานฝุ่นพิษก็รวมตัวกันเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่ พยายามจะเข้ายึดครองตลาดก้องนักประดิษฐ์อัจฉริยะได้ปรากฏตัวขึ้น และใช้หน้ากากวิเศษของเขาสร้างโดมอากาศบริสุทธิ์ป้องกันทุกคนไว้ การสวมหน้ากากคือพลังป้องกันที่ดีที่สุด เพื่อชำระล้างเชื้อโรคที่ยังหลงเหลือ ลูก้าได้ร่ายมนต์เรียก สายฝนแห่งการชำระล้าง จากน้ำยาฆ่าเชื้อเวทมนต์ของเขามะปราง จึงโปรยดอกไม้สมุนไพรวิเศษขึ้นไปในอากาศ กลีบดอกไม้ละลายไปกับสายฝน เพิ่มพลังภูมิคุ้มกันให้กับทุกคน การต่อสู้ของเด็กๆ ทำให้จอมมารมหันตภัยไวรัส ตื่นขึ้นจากการหลับไหลร่างของมันใหญ่โตม หึมา เป็นเงาดำทะมึนน่ากลัว ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เสียงคำรามของมันทำให้ทั้งอาณาจักรสะอาดสั่นสะเทือน ปั้นตระหนักได้ว่าพลังวิเศษอย่างเดียวไม่เพียงพอ พวกเขากลับมายังโลกแห่งความจริง และเริ่มสอนเด็กคนอื่นๆ รวมถึงผู้ใหญ่ให้รู้จักศัตรูที่มองไม่เห็น มีนาและมะปรางสอนทุกคน ให้รู้จักการล้างมือที่ถูกวิธี และการกินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสร้างเกราะป้องกันจากภายใน เมื่อทุกคนในเมืองเริ่มช่วยกันดูแลความสะอาด ล้างมือ และสวมหน้ากากพลังแห่งความดีงาม ก็เริ่มก่อตัวขึ้น แสงสีทองส่องสว่างออกมาจากทุกบ้านเรือนและทุกคน ก่อนจะพุ่งขึ้นไปรวมกันบนท้องฟ้า กลายเป็นกำแพงภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่ง มหันตภัยไวรัสพุ่งเข้าชนกำแพงภูมิคุ้มกันอย่างจัง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ และถูกผนึกไว้ในที่สุด เมืองกลับมาสงบสุขอีกครั้ง เด็กทั้งห้ากลับคืนสู่สภาพปกติ